พวกคุณเนี่ยเคยมีความกลัวในวัยเด็กกันไหมครับ พวกคุณมีความกลัววัยเด็กเป็นอะไรบ้าง ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวผมเองก็คงต้องย้อนกลับไปเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมจะเป็นเด็กที่เล่น Roblox แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย แล้วผมก็ได้เจอ map หนึ่งเข้าที่ชื่อว่า Roblox Horror Hotel บอกตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยกลัวมันมาก จริงๆ แค่มีภาพ JPEG แบบโผล่มา jump scare ผมก็กลัวจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ผมกรี๊ดได้เลยอะสมัยนั้นมันทำผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ และที่แย่กว่านั้นก็คือตอนนั้นเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไงครับ ผมเลยคิดว่ามันเป็นแบบแนวสนุกสนุกพวกแบบว่าเล่นเพลินๆอะไรทำนองเนี้ยพอผมกดเข้ามาในเกมเท่านั้นแหละหน้าเว็บมันก็โชว์ภาพปกที่ดูไม่น่ากลัวเลย ผมก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรมาก แล้วก็กดเข้าไปเล่นครับ แต่ความจริงแล้วมันคือหนึ่งในเกมที่ทำให้ผมเนี่ยฝังใจที่สุดในวัยเด็กเลยนะครับ และในวันนี้ผมจะกลับมาเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ซึ่ง map ที่ผมจะเล่นคงจะเป็น Horror Hotel Part 2 เนื่องจากว่า part แรกมันเก่ามากแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าตอนผมเข้าไปเล่นเองเนี่ย ระบบเนี่ยมัน bug เยอะมาก ผมเลยต้องเล่น part 2แทนที่เขาแก้ bug หลายๆอย่างไปแล้ว ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะน่ากลัวเหมือน part แรก แล้วผมจะเอาชนะความกลัววัยเด็กของตัวเองได้ไหม มาดูกันเลยครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่รักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันใน map นี้หรือ Horror Hotel Part 2 นั่นเอง ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้ขอรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป Horror Hotel Part 2 ว้าว เขียนว่า new ด้วย new นี่คือน่าจะ new แบบ 10 ปีที่แล้วอะโอ้อย่าไปสนใจชุดผมนะครับ ผมแค่ไปรับของฟรีมาแล้วก็ใส่ชุดยังโอมอยู่เพราะถ่ายคอนเทนต์ล่าสุด เห็นเขาบอกว่าเกมนี้น่ากลัวมาก แล้วก็มีน้องในช่องเนี่ยอยากให้ผมเล่น ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ้ยมีระบบหิวข้าวหิวน้ำด้วย โอ้แสดงว่าเก่าจริงนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย มี med kit ด้วยครับ ประตูนี้จะพาคุณกลับไปที่ part 1อ๋อ ตอนนี้คุณอยู่ part 2นะครับ อ๋อ part ต่อไปคือ Hotel Obby คือกระโดดเหรอ แล้ว part สุดท้ายคือ Hotel Ghost Free Edition เอ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า ยังไม่เจอผีเลยอุ้ย มีดอลลาร์เดี๋ยวผมเก็บได้ อ๋อ เก็บได้ฮะ แสดงว่าผมน่าจะเคยเข้ามาเล่นแล้วจริงด้วย แต่ว่าจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้าง อันนี้อะไรเอ่ย 2016 อ๋อ โอเค โอเค วิธีชนะเกมนี้คือไปทุกๆห้องเหรอ อ๋อ แล้วมันจะปลดล็อก barrier ตอนจบเกมใช่ไหมโอเค แสดงว่าเราต้องเข้าทุกห้องฮะ เขาบังคับ ในนี้มีอะไรไหมเอ่ย ในมีโน้ตลับครับ แต่ว่าเขาบอกว่าในนี้มันทำให้ฉันกลัว closet closet คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้เสื้อผ้าเหรอ ตู้เสื้อผ้ามันทำให้ฉันกลัว แล้วคุณจะไม่มีทางรู้แน่ว่าอะไรอยู่ในห้องนั้น เอ้า เอ้ยรูป <laughs> เอ้ยรูปอวตารผมควรจะกลัวใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือแบบเป็นความน่ากลัวของปี 2013 อะไรทำนองนี้ใช่ไหมแสดงว่าสมัยก่อนนี่มันต้องน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย 2023 เนี่ยมาแล้ว อุ้ย เอ้ย มันตัวอะไรวะเมื่อกี้ข้างบนนี้ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ฮะ อ๋อ โอเค แสดงว่าเขาน่าจะทำให้เราขึ้นอยู่แล้ว โอ้โหห้องลับเหรอหรือยังไง ห้องนี้คืออะไร ห้องนี้ก็เข้าได้ปกตินี่อู้เหยียบเหยียบผีอะไรมันวาร์ปอย่างนั้นวะน่ะเอ้าเตียงนอนได้ไหม เอ้ยผีผีผีผมเห็นมันล่องหนมันล่องหนเฮ้ยมันตีผมแน่เลยไอตัวเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะอันตรายฮะโอเคหาทางนี้ก่อน1993ไปนอนไปนอน go to sleep go to sleep go to sleep ทำไมไล่ผมไปนอนจังวะแตะเตียงไปนอนอุ้ยข้างในมีตู้เสื้อผ้าด้วยเฮ้ยพาไปไหนเนี่ยอันนี้คือน่ากลัวแล้วใช่ไหมตู้เสื้อผ้า โอ้ไฟฉายสว่างจัง โอ้ยเจฟอีกแล้วทำไมผมไม่ได้ยินเลยเลยวะ จักวะช่างมัน โอ้ที่นี่เอ้ยมีเกียวตินด้วยฮะโอ้ยเจฟมีเกียวตินนะฮะ โอ้ยเจฟอีกแล้ว สองรอบแล้วนะเจฟเจฟซาเตอร์ <laughs> ไม่ใช่นะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ อันนี้อะไรอ่ะเห็นคนนะช่วยฉันด้วยฉันไม่มีกุญแจอ๋อน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่แหละโอเคเดี๋ยวจะลองหาดูนะ คุณควรจะวิ่งหนีไปได้แล้วเขากำลังจะกลับมาเร็วๆนี้อันนี้มันอะไรมันโอ้โห โอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชมขอโทษขอโทษโอเคเขาบอกว่าไอ้กิโยตินตรงเนี้ยน่าจะมีกุญแจอยู่นะฮะตรงนี้เหรอ ไหนว่ากุญแจ ไหนว่ากุญแจเอ้ยมันหลอกกันเฮ้ย เอาผมค้างอยู่กลางอากาศแล้วเนี่ย โอเค2023เข้าไปแล้ว1983ครับ ทำไมมันหมุนอย่างเงี้ยไม่น่ามีอะไรมั้งน่าจะแค่ห้องหมุนเฉยๆโอ้หมุนกันทั้งบ้านเลยนี่หว่า ของกินมา1993นี้น่าจะเข้าไปแล้วใช่โอเคแตะเตียง ผีนี่อ่ะ อันนี้มันดันเฉยๆโอเคดีกว่ามันฆ่านะฮะ นี่อะไรเข้าได้ไหมเนี่ยเอากดได้ครับโอเคกดเลยกันเอ้ยเพิ่งรีบดีน้องเดี๋ยวขังแม่งไว้ในนี้เลยอันนี้ห้องอะไรอ่ะอ๋อ อันนี้มาจาก Portal ภาค2ครับ Easter egg เฉยๆ อ๋อโอเคโอเคโอเค แสดงว่าไม่น่ามีอะไรห้องนี้ขังแม่งไว้ในนี้เลยกันผีปัญญาอ่อน นี่ออกมาไม่ได้แล้ว ผีบ้าอะไรทะลุไม้ไม่ได้โอ้ อะไรวะเนี่ย Pac-Man Five Nights อุ้ย ตกใจเบิร์ด อุ้ยอันนี้ก็ตกใจอยู่นี่อ่างยางวะไม่ใช่เป็ดยางอ่างยางไอ้บ้า Fun Rules อุ้ยเฟรดดี้ฮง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  แม่งเอ้ย อันนี้คือจะรอ Five Nights ใช่ไหม แม่งประสบการณ์รวบรวมผีทุกรูปแบบนี่หว่าโอ้โห map ผีคลาสสิกสุดๆโอเคแสดงว่าเราเข้าห้องนี้ครบแล้วเหลือแค่ออกจากที่นี่โอ้ยอันนี้น่ารำคาญจัง ไอตัวนี้มันจะบิดคอผมไหมเนี่ยผมไม่ได้มองมันอยู่นะ คงไม่หรอกมั้งเขาบอกให้เราเล่นสไลเดอร์แล้วก็ค่อยออกจากห้องผมว่าเราออกเลยก็ได้เอ้ยข้างบนขึ้นได้ไหมวะ อันนี้เหรอสไลเดอร์เอ้ยมันจะแง้มผมแล้วเฟรดดี้ นายอย่านะไหนดูดิในนี้มีอะไร อุ้ย เล่นอันไหนดีอะเล่นนี้ดีไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สไลเดอร์นี่หว่านี่ทางขึ้น นี่ทางขึ้นนี่สไลเดอร์ของจริง แค่นี้ใช่ไหมผมออกได้เลยใช่ไหมผมไม่ชอบรูปแบบนี้เลยว่ะน่ากลัวโอเค พร้อมออกก็น่ากลัวอยู่ ได้อยู่ โอ้ย จะตายกินน้ำกินน้ำ ไม่รู้ช่วยไหม กินไปก่อน กินนานเอ้ยฮิวฮิวอยู่นะ โอเค แสดงว่าช่วยจริงฮะ ผมว่าของอาหารนู่นนี่นั่นน่าจะมีจำกัด อันนี้ห้องลับเหรอ บอก hidden room โอ้โห Vaporwave โคตรเก่าอะครับ อันนี้คือเก่ามากเลยนะ ใครเล่นแบบ 2017 2010 อะไรเนี่ย น่าจะรู้เลยนะฮะ ไอ้พวก 2016 2015 Vaporwave คือแบบเก่ามาก พอแตะตรงนี้เพื่อย้อนเวลา อ๋อ ตรงนี้perfect เลย เราจะสร้างโรงแรมหลอนที่นี่ อะไรวะ เฮ้ย ผมจะโชว์ โอ้โห เอาขึ้นน่าจะโดนอยู่นะ ปกน่าจะเหลืองเลย เอา อะไรอะ ออกได้ไหม อ๋อ ตัวนี้เสร็จแล้ว น่าจะเข้าไปอยู่กับเมียได้ โอเค อันนี้ปีไหน 1993เออ1983อ๋อคือย้ายมาอยู่รุ่นต่อรุ่น พ่อของฉันสร้างบ้านที่นี่ ตอนนี้เป็นของฉันแล้ว สวยไหม สวยไหมครับเตง โอ้โห ไอ้น้อง เอ้ยรถ โอ้รถคว่ำรถแคว่ำเลย ในนี้มีอะไรไหมเนี่ย ห้องนี้มีอะไรวะ เอ้า อันนี้2016เหรอ 2016ไม่มีอะไรเนาะ มี iPhone มี iPhone iPad เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย Roblox iPhone Roblox ไหนดูดิ เฮ้ย ทำได้ไงอะฟังเพลงได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้โห ระบบแม่งโอ้โหแม่งมีระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเองด้วยอ่ะ shutdown อะไรวะเนี่ย เวอร์จัด ไม่มีอะไรเนาะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีแต่แม่งน่าจะเงียบอยู่อะเฮ้ย2017เอาโดนแล้วนี่ไง เฮลในนี้ก็เข้าไม่ได้ โอ้โหทำไมห้องมันเละอย่างงี้วะผ่านไปแค่ไม่กี่ปีเอง ตายกันหมดเลยอะผีเฮี้ยนแน่นอน 2023 ปี โอ้โห2 ปีแล้วนี่ ไม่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  ช่วยพวกเราด้วย ช่วยด้วย อะไรวะ ตัวละครผมจะหิวตายแล้ว อุ้ย อันนี้ปีไหนเนี่ย อนาคตเกิน โอ้โห ยุคที่โลกแบบว่าแข็งดวงอาทิตย์กำลังจะระเบิดแล้วปี 2500 จุดจบของโลก อ้าว นี่คือจบแล้วใช่ไหม ห้องนี้เข้าได้ไหม เอ๊ะทำไมมันมีห้องตรงนี้ล่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมผมไม่เห็นวะ คุณเห็นเหมือนผมปะมันมีห้องระหว่างตรงเนี้ย เนี่ย มันมีห้องอยู่ตรงเนี้ย แต่เข้ายังไงอะอ๋ออ๋ออ๋อ ห้องลับเหรอ อ๋อไหนไหนลงไปสิ อ๋อ แสดงว่ามันจะมีห้องที่เชื่อมมานี่ได้อยู่ใช่ไหมอ้าว เอาแล้ว มีมีดด้วย ใครเอ่ยเหยื่อของเรา เคนดริล เอาละครับ หาตัวก่อน หรือไม่ผมก็ใช้มีดนี่แหละ จิ้มแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ อย่างนี้ อุ้ย เพิ่งรู้วะเนี่ย โอ้โห ดูแสดงว่ามันไปได้ทุกส่วนของบ้านนี้เลยเนี่ย อันนี้คือตรงไหนเอ้าตรงจุดจบเกมเหรอ เรามานี่ได้เลยเหรอ เวอร์ไปหรือเปล่า โอ้ ตัวละครผมมันเลือดลดเพราะมันหิวนี่หว่า เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะฮะ รีบรีบหาขึ้นห้องก่อน เพราะในห้องมันมีอาหารไง ถูกไหมล่ะ ไม่งั้นผมตายแน่เลย ห้องนี้ไปได้ไม่ ผมกำลังจะตายเพราะผมหิว ผมกำลังจะหิวตายผมกำลังจะหิวตาย drop ของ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  drop มีดไม่ได้ อดใช้เลยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่อย่างน้อยก็ได้ไฟฉายสว่างขึ้นมาไฟฉายสว่างมันหายนะฮะตอนแรก
เงา
โดนผีตัวนี้ประมาณแบบ800รอบได้แล้ววันเนี้ยอันนี้อะไรอะ666เอาไม้ออกก่อนฮะเฮ้ยให้ผมเข้าไปดิอ๋อเป็นรูป jump scare ฮะ เหลือเยอะไหมเนี่ย อุ้ย ค่อยสว่างขึ้นมาหน่อยข้างหลังนี่น่าจะฆ่าผมแน่เลยตัวนี้ผมจำได้เคยเล่นแบบมิกกี้เมาส์ของเขามาฮะ มัน stealth แล้วมันจะฆ่าเรา นี่แตะได้ไหม อ๋อ เขาบอกว่าเราชนะแล้วรางวัลก็คือให้รูปเราเยอะขึ้นแค่นี้เหรอแล้วก็กลับไปทางเดิมซะอุ๊ยนี่แม่งเอ้ย คนโลภ ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วตังค์มันเอาไปซื้ออะไรปะ อ๋อ donate ได้ตรงนี้โอ้ยตอนนี้ผมต้องไปที่ไหนต่อเนี่ยโอเคต้องเข้าแต่ละห้องไปใช่ไหม แล้วประตูมันจะเปิดเรียงห้องตอนนั้นผมเข้าถึงห้องไหนแล้วนะ ห้องนี้โอเคเข้าแล้วห้อง นี้เข้าแล้วห้องหมุน ห้องนี้ก็น่าจะเข้าแล้วมั้ง โอเคเข้าแล้วจริงด้วยห้องนี้ก็น่าจะเข้าแล้วใครเข้าตามผมมาเนี่ยอ๋อน้องคนนี้ที่เคย donate ให้ผมเยอะๆนี่หว่าไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันแล้วฮะไม่ค่อยเห็นน้องเขาโผล่มาเมนแล้วอุ้ยโอเคห้องนี้เข้าแล้วมาเราต้องไปเข้าห้องนี้ต่อใช่ไหมห้อง 2,000 นี่คืออะไรวะ SCP เข้าไงอะเปิดไงอะเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ครับคุณผู้ชมผมเปิดไม่ได้จริงจะได้ปะแต่ในนี้มันคือมันดักหัวเราเลยนะมันมีประตูให้ผมกดอะแต่ผมกดไม่ได้ไงเนี่ย ต้องใส่รหัสครับแต่ผมไม่มีรหัสมันเข้าไม่ได้ ไอ้ที่ห้อง 1,900 อ๋อ อุ้ยใครเนี่ย มาจากในหนังฮะห้องนี้อุ้ยมีผีด้วยเฮ้ยอาหาร ขาดไม่ได้ครับเดี๋ยวตายเฮ้ยน่ากลัวว่ะมีลิงเต็มเลยอะ โอ้โหมีคนโดนแขวนด้วยแขวนเสื้อดิ อุ้ยอุ้ยแม่ง ตกใจอันนี้ตกใจจริงผมเป็นคนไม่ชอบลิงอย่างหนึ่งเลยนะครับคือไอ้พวกลิงที่มันตบมืออะ พวกตุ๊กตาลิงตบมือแม่งน่ากลัวจริงคุณผู้ชม ไม่ชอบเลยอะ โอ้โห น่ากลัวว่ะนี้เผชิญหน้าความกลัววัยเด็กสุดคลาสสิก นี่ผมจะพูดชื่อคลิปไม่กี่รอบเนี่ยคือคิดขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะไอ้พวกชื่อคลิปเนี่ย แตะเตียงแต่มันทำไมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไททันเหรอ เฮ้ยไททันจริงว่ะ อ๋อในชุดข้างในห้องนี้คือแบบว่าอ๋อเป็นห้อง reference จากไททันใช่ไหม อ๋อแท็กของไททันเหรอ อ๋อกลับ เอาเฮ้ยไททันอันนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยอันนี้19เข้าไปแล้ว1983ไหนดูสิ โรงหนังครับห้องไม่สิ้นสุดคุณจะไปไกลได้ถึงแค่ไหนนี่ห้องน้ำใช่ไหมไม่ชอบพื้นที่แคบเลยเวียนหัวฮะโอ้น้องเขาตามมาด้วยมา นี่มา
Thank you. Please enjoy the movie.
มันเริ่มมี 2-3 คนแล้วนะไอตัวเมื่อกี้
Thank you. Please enjoy the movie. Thank you. Please enjoy the movie.
อุ้ยจำเฉยเออเกือบตายเกือบตาย
You.
เฮ้ย
Thank you. Please enjoy the movie.
เอาตายเลยเรียบร้อยโดนตัวล่อผมไปแล้ว
Enjoy the movie. Enjoy the movie.
เฮ้ยมันเดินเข้ามาโอ้โถงไม่สิ้นจุดเอ้ยตรงนี้มีตังค์เหรอมันควรจะมีตังค์เหรอหรือมันไม่ควรจะมี เอ้าอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะจบแล้วแหละน่าจะจบจริงนะฮะ19แล้วก็โหลดเหรอ เฮ้ยไอห้องนี้เจ๋งนะ เขาบอกว่าให้โดดเพื่อแก้เอาผมคุยกับไอ้หมอนี่ไม่ได้คุยแล้วมันหายไปเลยเกมนี้ไม่ได้พังแต่คุณโดนหลอกนะอ๋อ มันจะออกฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไงโอเคกดเอ้ยออกจากประตูแล้วก็ออกจากที่นี่ไป คือเข้ามาในประตูแล้วอะไรแบบเนี้ยเขาบอกให้เรากระโดดเพื่อออกจากที่นี่เหรออ๋อออกได้จริงว่ะโดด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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมต้องโดดเอ้ยเพื่อออกจากที่นี่โอ้โห เกือบตายว่ะคุณผู้ชม อะไรเอ้ย Dead by Daylight Dead by เอ้ย Dead by เฉยไหนในกล่องมันต้องมีของเอ้ย med kit เอ้ยเจ๋งว่ะเอ้ยโอ้ขอบคุณขอบคุณ โอ้โหนี่ reference นะเนี่ยคือทำดีนะทำดีอยู่นะ นี่ใครอะไอ้ด็อกเตอร์ปะเออ Trapper นี่หว่าน่าจะ Trapper ฮะโอเคโดดเลย ให้เราหนีโอ๊ยมันออกมันตามจริงว่ะเราหนีอะผม bug ได้ผมก็หนีอะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรโดน trap เหรอ เอ้ยคลิกฉันเอ้ยเอ้ยลุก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  trap ไป มันไม่ใช่ Trapper นี่หว่าไอ้ตัวนี้อุ้ยเราได้ไงวะ2013ครับ2013มีอะไรอุ้ยให้แตะที่เตียงแล้วก็เอาตัวรอดจาก The Purge เหรอ เอ้ยอะไรผมโดนแล้ววะเอ้าเขาบอกให้ออกจากที่นี่เร็วๆโอเคโอเคอุ้ยเอาน้องไปเปลี่ยนเสื้อนี่เสื้อช่องผมนะใครอยากได้ก็ไปซื้อเอาลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเอารถคันไหนดีเอาคันนี้แล้วกันนะเขาไปขับหนีโอ้แรงเกินแรงเกินมันไม่มีไฟหน้าด้วยนะโอ้โหแรงมากเลยนะแรงแต่มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะ เฮ้ยรถใครวะเนี่ยเอ้ยเออเอาเด้งเอาไปทั่วเลยอะเฮ้ยคนมาไม่รู้แล้วขับหนีอย่างเดียวรถมันแรงเกินไอ้รถถังวะรถถังดูน่าจะปลอดภัยแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไปตา อะไรวะเนี่ยแตกเป็นเสียงเลยตายฮาจัดจารั่วผมบอกเลยอันนี้อะไรวะเนี่ยซื้อใส่ฟรีได้ด้วยเหรอคือใช้เงินในเกมซื้อเหรอหรืออะไรผมไม่เข้าใจว่ะโอเคเหลือห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกห้องนี้เข้ายังอ๋อห้องนี้เข้าแล้วห้องนี้เข้าแล้ว1983เข้าแล้ว19นี่เข้าแล้ว2017เข้าแล้ว2013 2017โอเคเข้าแล้วแล้วผมต้องไปไหนต่อเอ่ยกำลังสร้างฮะอุ้ยห้องนี้แสดงว่ามันอ๋อมันเชื่อมกับตรงนี้งั้นห้องฝั่งนู้นล่ะเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้กำลังก่อสร้างเหรอกำลังสร้างครับตรงนี้แสดงว่าน่าจะจบแค่นี้ไหมหรือว่า อ๋อ มีห้องไปต่อครับนี่ห้องอะไรเอ่ยอุ้ย Silent Hill ปะเหมือน Silent Hill เลยอะ Silent Hill โรงพยาบาลวะ ทำไมนึกถึง Silent Hill ยังไงไม่รู้เลย อันนี้อะไร1983อุ้ยหืย SCP อะไรวะเนี่ย อยู่อ่ะเราอะ ขอหน่อยนะจะไม่ลุกใช่ไหมไม่ลุกหรอเนาะ ขอบคุณสำหรับของฟรีฮะโอเคผมต้องกินน้ำกินอาหารครับไม่งั้นไม่หิวโอเคห้องนี้ไม่มีอะไร Slender Man นี่หว่า มันคงไม่เดินไล่ผมหรอกเนาะเฮ้ยเหลืออะไรอีกบ้างอะ1983อีกแล้วทำไมที่นี่มัน1983ทุกห้องเลยวะเนี่ยมีตังค์ด้วยฮะเก็บตังค์ก่อนจะได้รวยเอ้า นั่งทำไม ไม่ให้ไปต่อเหรอโอเคไปแค่นี้ก็ได้ไอ้ผีวนๆเป็นรูป JPEG นี่โคตรน่ารำคาญเลยอันนี้คือห้องชันสูตรเหรออ้าวผมโดนเข้าโรงเฉยเลยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโรงเชือดเฉยออกจากที่นี่ได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้ฮะเขาบอกให้คลิกตรงนี้เพื่อไหลเหรอคือ ออกยังไงอะ เราโดนขายอวัยวะไปแล้วครับแต่ว่าน่าจะตายไม่ได้เหรออ๋อเนี่ยเหรอเราอ๋อนี่ออกมาฮะเป็นสุสานด้านนอกเขาเป็นคนดีเนี่ยฉันจะคิดถึงเขา อะไรวะเราเป็นทหารด้วยเหรอเนี่ยอันนี้ซากผมใช่ไหมโอ้โหเอาซากมาด้วยฮะ RIP ตาย เขาเป็นคนดีนะ ลาก่อนเพื่อนเก่าเอ้าแล้วผมต้องทำยังไงนี่เอาตายวิ่งไกลอยู่นะถ้าเป็นอย่างนั้นอะโอ้วิ่งไกลเลยทีนี้กำลังไปฮะรอก่อนคุณผู้ชมผมกำลังเดินไปด้วยความไวแสงเท่าที่ผมมีเท่าที่ผมจะไวเท่าที่ผมจะไปได้ มาโดดลงครับไปต่อฟึบ ตอนแรกเราไปห้องฝั่งนี้แล้วเนาะฝั่งนี้ไปหรือยังเอ่ยไปแล้วโอเคตรงนี้ไม่ต้องเข้าครับเดี๋ยวแม่งโดนหลอก เฮ้ยอะไรวะนะเครื่องบดขนาดยักษ์อันนี้กำลังสร้างครับมองข้ามไปก่อน237เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ครับอ๋อจบแล้วใช่ไหมอันนี้คือจบแล้วเหรอโอ้โหแล้วผมก็เผชิญหน้าความกลัววัยเด็กได้สักทีว้าวต่อไปเป็น obby เหรอโอเคเอาเป็นว่าผมว่าน่าจะจบเกมเพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะรู้สึกว่าถ้าเล่นเป็นแบบเวอร์ชัน obby น่าจะไม่สนุกเท่าไหร่อะ สำหรับผมนะแม่งปิดเพลงด้วยรำคาญเสียงจัดเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วต้องไปต่อยังไงวะถ้าจะเล่นไม่รู้เหมือนกันฮะผมไปดีกว่า